โอ้มาพี่
สวัสดีครับพ่อใหญ่สวัสดีครับ
ครับมา
ตลาดบ้านหนองสังอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมครับ
ครับ
โอ้พี่น้องเอ้ยแม่งจักจั่นกันนี่
ครับ
หลายขนาดเนาะ นี่ครับพี่น้อง จักจั่นครับ หลายขนาด อาหารธรรมชาติครับที่บ้านหนองสังพี่น้องเอ้ย อ้าวจะบุรพา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเอาจีบัวแม่จักจั่นนี่เอาจีบัว
แมงจักรจันทร์
คันใหญ่พ่อใหญ่นี่ฮะ
อะไรจะอันนั้นถุงละ100อันนั้น50
เอา50 บาทเนาะ เอา50 บาทครับ เอาถุงหนึ่งพ่อใหญ่ เอา50 บาท
อันนี้ถุงละจักบาทนะ
อันนั้น20 บาทครับ
เอาบ่เอาถุงหนึ่งเนาะเอาซื้อไปก่อนเด้อ70
เอา
บาทพี่น้องครับวันนี้ มาเลาะตลาดแลงบ้านหนองสังอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมครับพี่น้องครับ แมงแคงคอนี่ เริ่มมีขายแล้วครับที่ตลาด บ้านหนองสังครับอันนี้มันอย่างน้อยนี่เนาะ
จักหน่วย
หัวซิงเนาะ หัวซิดหัวซิด
60โอ
โอ้หัว้ซิด
60
หัวหนึ่งเข้าอีกเนาะ
เออ
ครับ ปลาครับพี่น้องปลากระสูบครับ
ปลาอันนี้ปลาข้อ
ปลาคอ อันนี้ขายเนี่ยครับนี่ฮะนะ
อันนี้บ่เอาหน่วยเอาหน่วยนะ
20 บาทเนาะเอาหน่วยหนึ่งครับ
เอาหน่วยนี้จ้ะ
มะละกอสุกครับหน่วยละ20 บาท ยังครับ นี่ครับ
นี่อันแนวแซ่บกระปูนากระปูนา
โอ้พี่น้องเอ้ยปูนาจะบาทไหมค้าเนี่ยนะ20 บาทเนาะ20 บาทขายอยู่บ่20 บาทฮะ
ไปขายซาวเนาะ
ขายซาเนาะ20 บาทบ่ขายเนาะเอาไหนไหมฮะเอาไหน
เอา เอาตัว เอาถุงเดียวเนาะ
เอาถุงเดียวเอาถุงเดียว
ถุงเดียวจ้ะ
เอาตรงนี้นี่ ตรงนี้เนาะ20 บาทครับได้หลายๆเนาะนี่ครับเงินครับ20 บาทด้วยครับ
เนาะค่ะหลายๆมันขอบคุณค่ะอันบ่ได้ได้
ไม่ใหญ่ขายมากระบอกเนาะไม่ใหญ่เนาะโอ้เจ้าบาทไม่ใหญ่นี่ฮะ10 บาทเอาหนึ่งเอานี่ซื้อซอยไม่ใหญ่เพิ่น10 บาทพี่น้องเลย นี่ครับ ผลไม้ประจำหมู่บ้านครับพี่น้องครับมากระบอกครับ <laughs> อันนี้ก็เป็นร้านขายอาหารแซ่บกันครับพี่น้องหน่อไม้สดครับหน่อไม้สดแล้วก็มีพวก นี่ครับแมงตับเต่า
เฮ็ดแต่ให้ข่อยเบิ่งโทรทัศน์เนาะเจ้านี่เนาะ
ตัวเหนียวแมลงงามครับครับผม
มะพร้าวน้ำหอมก็มีเด้อค่ะ
ฮะ มะพร้าวน้ำหอมสดบ่เนาะจักบาทนี่ฮะ
มะพร้าวน้ำหอม หน่วยละ20 บาทจ้ะ
เอาไปถุงดีกว่าครับ
จ้า
เอาถุงหนึ่งครับถุงหนึ่ง20 บาทเนาะ
จ้า จ้า 1,040จ้า
เอาตัวนี้ครับ อันนี้หน่อไม้ยังไม่ใหญ่นะนี่
หน่อไม้ไผ่บ้านค่ะ
หน่อไม้ไผ่บ้านเนาะโอ้พี่น้องเอ้ยขนาด
บ่แม่นหน่อไม้เลี้ยงเด้หน่อไม้ไผ่บ้านหน่อไม้ไผ่บ้านค่ะ
เดี๋ยวหากินยากไงพี่น้องยามเมียนะนี่ หน่อไม้ไผ่บ้านครับ
ซื้อไข่บักเบง
แดง
ซื้ออะไรแม่
อันเมื่อกี้ก็10 บาท
10 บาทเนาะ เพชรอยู่บ่ครับ
เพชรค่ะชิมบ้างค่ะชิมอนุญาตชิมได้ค่ะชิมได้ชิมได้10
เพชรเนาะ ยายไม่ค้าขาดทุนครับ
บาท
ได้ค่ะอนุญาตชิม
บ่ขาดทุนเลย
ยายไม่ค้าขาดทุนมาจากซิมเหมือนนะ
ขนาดไก่เพิ่นก็ยังยกเอาหมดเลยต้องการชิมได้
ยังแม่
เนี่ยอันนี้นี่คู่ละจักบาท
อันนี้คันมะเบงเนาะ
ไข่มักเบงค่ะ
อันนี้ขายยังไงครับเป็นคู่วะหรืออันเดียว
เป็นคู่
คู่ละ 20 บาทเอาคู่หนึ่งครับ คันหมากเบงโอ้เดี๋ยวเลยเอาคู่นั่นแหละครับ20
มื้ออื่นวันพระ
บาทครับผักติ้วครับพี่น้องผักติ้วอันนี้นะ ดอกผักติ้วครับ ดอกมันงามไหมครับเนาะ
จ้า
สีขาวนะคล้ายๆดอกซากุระเนาะครับเนาะ
จ้า
อันนี้เป็นผัก ด่างโคมครับผักขี้โขมตรงนี้อันนี้มันยังไม่ค้าสินะนี่
พักที่กลม อันนั้นหน่อไม้
หน่อไม้ต้มใส่ยานางหน่อยเนาะแล้วแกงในเรื่อยเนาะสิเนาะ
จ้า จ้า
ผักสะแงงครับอันนี้นะนี่
พักสะแงงสแกงหน่อไม้
สวัสดีครับผมแม่โขงออนทัวร์ครับพามาเที่ยวตลาดบ้านหนองสังอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมครับบ่าย 3กำลังดีของป้าอาหารตามฤดูกาลลายแห้งพี่น้องครับตลาดบ้านๆน่ามาเที่ยวอาหารเพิ่นขายบ่แพงครับขายที่ถือเป็นตรงตลาดเนี่ยนะเดี๋ยวเรามาเบิ่งบรรยากาศอาหารบ้านๆกันพี่น้องครับเนี่ยนะนี่ โอ้เป็นตรงเลย ฟักทองแล้วก็ ผักด่างคมมะเพ็ดครับอันนี้ครับ ไก่ครับพี่น้องร้านนี้นี่ ไข่มดแดงครับพี่น้องไข่มดแดง อันนี้ข้าวไรเบอรี่ป่ะครับอันนี้นะ
ข้าวกำ
ข้าวก่ำไหมเนาะโอ้ข้าวก่ำพี่น้องเลย
ข้าวเหนียวดำ ข้าวเหนียวดำข้าวเหนียวดำ
ปลาสวยพี่น้องครับไข่มดแดงง่ายขนาดครับ
มะฮุ่งอันนี้จักบาทเลย
20 บาทจ้า 20 บาทจ้า ตามบท
โอ้มะฮุ่งพี่น้องเอ้ย
มันคอจ้ะมัน
ผักสดครับหลายแห้งครับพี่น้อง
อยากจ้า20 บาทจ้ะ10 บาท
ผักครับพี่น้องพวกยอดมะอื้อครับ เครื่องแกงหน่อไม้ครับช่วงนี้ครับที่ตลาดบ้านหนองสังครับไข่มดแดงลายแห้งครับพี่น้องคุณนะครับ ไข่ตึงขนาดครับพี่น้อง
เฮ็ดอันนี้ก็20 บาทด้วยค่ะนะคะ พ่อกับโบแม่นคนขายไข่มดแดงนะ
ไข่มดแดงครับพี่น้องครับข้างขนาดโอ้นี่
ไข่มดแดงค่ะมกละ40 บาท 40 บาทค่ะ 40บาท
อันนี้จักบาทนี่ครับอันนี้ค่ะ 40 บาทเนาะโอ้พี่น้องเลยข้างขนาด
จ้ะงามเนาะค่ะเนาะ
ได้หลายๆเนาะครับ
แม่นได้หลายได้เอ้าเขาก็เฮ็ดบ่เป็น ผสมบ่เอาหน่อไม้สด
หน่อไม้สดครับ ปลาพี่น้องครับ แม่กินจะบอกไข่มดแดง ลายแห้งลายขนาดน้อนี่
ไข่มดแดง
งามๆพี่น้องเลยนี่ ครับ ไข่มดแดงครับพี่น้องลายแห้งครับ
ไข่มดจ้าไข่มด50
อันนี้กองจะบ้าครับไปสินะนี่
50 จ้า
เอากองหนึ่งครับตัวกลางตัวกลางเลยนี่ ไข่มดแดงกองละ50 บาทครับที่ตลาดบ้านหนองสังอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมอันนี้มันอย่างก็ครับมันอ่อนมาหน่อยนี่
มันแพง
มันแซงเนาะ กินมาแม่นี่
ถุงละ50 โลหนึ่งจ้าโลละ50จ้า
มันแซงขนาดนี้ คันบ่
เอาคั้นจ้าไปหนึ่งเอาอร่อย
บรรยากาศครับพี่น้องครับ50 บาท นี่ครับไปร้อยนี่ครับ นี่ครับพี่น้องครับ
จ้าขอบคุณค่ะ
สดๆเลยครับไม่แข้งคอยเนาะ
ไม่แข็งมาเอาว่าจะ
เจ้าบ้านครับนี่ฮะอาชีนานี่
20ค่ะ
โอ้20 บาทเลย อันนี้จะเป็นเฮ็ดซอยเฮ็ดบดครับพี่น้องร้านนี้นะ10 บาทเนาะไอ้เนาะ
10 บาทจ้า
นี่พี่น้อง
ซ้ายด้วยจ้า
10 บาท
นี่20 บาทด้วยจ้าไปน้อยมาทีแล้วเนาะเหมือนเนาะ
บรรยากาศตลาดนี่ครับพี่น้องค่าขนาดของขายมัน อาหารมันบ้านมันลาแล้วก็มันบ่แพงนะครับขาย40-50 บาทเท่านั้นนี่ ช่วงนี้ครับไปจะกินแกงหน่อไม้กันมาเลาะได้ครับที่ตลาด บ้านหนองสังครับเป็นหน่อไม้เพบานครับสดๆเลยครับมีขายแล้วครับ
จ้า3 ถุง 50จ้า
3 ถุง 50แมงแคงคอไอ้เนาะ
หอมจ้ารับประกันหอมจ้า เฮ็ดบ่เป็นก็เฮ็ดให้กินเด้อ
เจ้าก็คือบอกไป50เป็นเงินเจ้า
ชุ่งจ้า
จ้า 3 ถุง 50
40 บาทจานละ40จ้า
ผักสดครับ
ผักกำละ5 บาทนะคะ
ครับ บรรยากาศนี่พี่น้องเลย
คนเพราะว่า บางคนก็อยากกินไข่เล็ก
มันแพงจ้าถุงละ50
จะเอาไปเห็ดลงเฟซนาแก่บ่
ครับ ผักออร์แกนิกแล้วก็กล้วยแล้วก็มีนางจักจั่นครับร้านนี้ครับ นี่ครับพี่น้องโซนนี้กินมันหลายครับสุดยอดเลยตลาดนี้นะ
จ้ามะขามกวน10 บาท10 บาทจ้า
ทำกวน10 บาทจ้า
แม่บักอีน้อยไม่อยากกินนะสินะ
เอาไปลวกกับเจียว
ลวกกินกับเจียวสิเนาะนึ่งกินไม่ได้วะที่ของหวานบ่ได้บ่
จ้า บ่ได้เฮ็ดของหวานบ่ได้มันเป็นมันอ่อน
มันเป็นผักเนาะเป็นผักเป็นธัญพืชเนาะ
จ้า
เอากองหนึ่งครับที่บาทก็อันนี้นะ
10 บาท
เอากองหนึ่งครับ
กล่องไหน
เอากองกลางเลยครับเดี๋ยวผมจ่ายเองแม่
เอากล่องนี้บ่ยาย กล่องนี้
เอากล่องนี้
กล่องนี้
20 บาทเนาะ
สองกล่องกล่องละ10 บาทได้
10 บาทเอาสองกล่อง
เอาสองกองแล้วหรือกองเดียวนี่
สองกล่อง
เอาสองกล่องก็ได้อะสองกล่องนี้
เออสองกองเลยสองกองเลยครับ นี่
พอดีเป็นลวก
ลวกกินจ้ำเจียวแซ่บ
ตลาดลวกเจียว
ตลาดนี้มันหลายอาหารแรงหลาย
หายทั้งหลาย
แรงหลาย
มันมัน
ครับ ยอดฟักทองครับ
ยอดฟักทอง ดอกฟักทอง
ดอกฟักทอง อันนี้ดอกผักติ้ว
ดอกฟักทอง
ครับ ยอดฟักติ้วครับพี่น้อง
ดอกผักติ้วและยอด ดอกและยอดปนกัน5 บาท5 บาท อันนี้น้ำยานาง5 บาท อันนี้ขี้เหล็กต้มจืด
โอ้ต้มเรียบร้อยเลยพี่น้องไอ้นี่
จ้าขี้เหล็กต้มจืดและ20 บาท
บรรยากาศยามแลงครับตลาดบ้านหนองสังอำเภอนาแก่จังหวัดนครพนมครับเต็มไปด้วยอาหารป่าอาหารธรรมชาติอาหารพื้นบ้านขายบ่แพงครับ30 40 50 บาทพี่น้องเอ้ยมีทั้งหน่อไม้และก็ไข่มดแดงลายแห้งครับพี่น้องครับนี่คือบรรยากาศแม่โขงออนทัวร์พามาเลาะเที่ยวหากินเมนูแซ่บที่อำเภอนาแก่จังหวัดนครพนมครับพี่น้องตามบรรยากาศเด้อครับเรียนแซ่บครับ นี่ครับพี่น้องแนวกินแลงมื้อนี้ครับทอดไข่ใส่ไข่มดแดงครับ ใส่หมดเลยครับพี่น้องใส่หลายๆอย่างแซ่บพี่น้องนี่ครับ เมนูนี้ครับแซ่บแน่นอนครับ แซ่บถึงใจเลยครับเมนู popular ในช่วงยามร้อนครับ นี่ แตกกันเลย
ไข่เจียวมีพ่อไข่หมดเลย
เนี่ย วันนี้ลมแห้งครับวันนี้นะ รู้หรือว่าไม่นี่ ครับสุกแล้วครับเมนูทอดไข่ครับพี่น้องครับ เมนูครับพี่น้องแซ่บแน่นอน
ไข่มดแดง
เนี่ยแล้ว นี่ครับ สุดยอดครับเมนูนี้ครับพี่น้อง อาหารแรกมื้อนี้ครับเรียบร้อยแล้วครับ ทอดแมงจักจั่นครับนี่ครับ ทอดไข่ไก่ใส่ไข่มดแดงครับ เมนูนี้ครับพี่น้องโคตรแซ่บเลยครับ เป็นจักจั่นไข่ครับ ถุงละ50 บาทครับ อยู่นาแกได้หลายครับพี่น้อง แม่ไข่นี่ ไข่เต็มท้องเลยครับขาวๆนะนี่ อร่อยเต็มปากเต็มคำเลยครับ
อาหารแลงของมื้อนี้แซ่บนะครับ ทอดไข่ใส่ไข่มดแดงสุดยอดอาหารแซ่บในช่วงหน้าร้อนครับพี่น้องกับบรรยากาศที่มีความสุขในการไปเลาะตลาดและก็เฮ็ดกับข้าวกินแลงครับ เอาไว้พบกันคลิปหน้านะครับแม่โขงออนทัวร์พาเลาะหากินแนวแซ่บอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมครับ